ไขปิสสะหนา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นฮู้เคล็ดลับชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐีแน่นอน คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นบ่เคยรับรู้มาก่อน ถ้าว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์ได้ฟังคลิปนี้ถือว่าโชคดีที่สุด และไผก็ตามที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นบ่ว่าจะเป็นหมู่เป็นคู่หรือว่าเป็นแฟน จงแชร์คลิปนี้ออกไป สิ่งที่ท่านจะได้รับหลังจากฟังคลิปนี้จบนั่นก็คือ หูตาจะสว่าง ท่านจะได้ฮู้เคล็ดลับในการเสริมบุญบารมี วาสนาโชคชะตา เฮ็ดให้ถืกหวยรวยเบื่อตั้งแต่อายุยังน้อย และจะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เฮ็ดให้ ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนแล้ว จงไป ต่อไป จงเฮ็ดจิตใจให้สบาย แล้วนึกไว้ในใจว่าความร่ำรวยจะเข้ามาหาแล้ว เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ สิ่งที่เคยคิด เคยฝัน เคยตั้งความหวังและปรารถนาไว้ว่า ทรัพย์สินเงินทอง บ้าน รถ ทรัพย์สินที่ดิน และสิ่งที่มีค่าต่างๆ รับรองจะเป็นความจริงที่จะปรากฏขึ้นแล้ว ชีวิตของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เบื้องต้นการใช้ชีวิตติดขัด สิ่งที่เฮ็ดลงไปก็บ่ขึ้นบ่เกิน ต่อไป จงเอาเคล็ดลับต่อไปนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ การันตีได้เลยว่าชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองและดีขึ้น อย่างกับตาเห็น และไผก็ตามที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นได้ฟังคลิปนี้จบแล้วถือว่าบุญบารมีลงหลายไพ่มาก เพราะดวงชะตาวาสนาของท่านนั้นจะวิตพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ความร่ำรวยจะเข้ามาหาแล้วเฮ็ดให้ชีวิตจะพลิกผันมืนตาอ้าปากได้ ก่อนจะเข้าไปรับฟังคำทำนายดวงชะตา ไขปิสสะหนา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ให้ทาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ออกไป ให้มหาชนได้รับฟัง เพื่อเป็นการเปิดโชค เปิดทรัพย์ เพื่อจะบ่พลาดคำทำนายในคลิปต่อไป ทางทีมงานของพวกเราจะค้นหาไขปิสสะหนา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ในสมัยโบราณ เพิ่นให้ความเคารพและนับถือ และได้ทำนายเอาไว้ว่า คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั้น เป็นคนที่มีบุญเก่ามาเกิด เป็นคนที่กดง่ายหายไว จิตใจเข้มแข็งหนักแน่นต่อความหัก คนที่เป็นคนที่มีเมตตาต่อคนอ้อมข้าง จุดเด่นของเขานั่นก็คือ เป็นคนที่มักปรารถนาในความต้องการของตนเอง เป็นคนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจน จึงเฮ็ดให้ชีวิตในวัยกลางคนนั่น จึงเป็นคนที่มีความอดทนสูง และประสบผลสำเร็จ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั่น มักมีผู้รักผู้ใหญ่เข้ามาเอ็นดู และให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูดี คือลูกคือหลาน ลักษณะของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั่น มักต้องการพลังใจจากคนอ้อมข้าง เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นั่น เป็นคนที่อยากร่ำอยากรวย อยากประสบผลสำเร็จ เพื่อให้คนอยู่เบื้องหลังอยู่เย็นเป็นสุข กินสนุกอยู่สบาย นั่นก็คือ คนเกิดวันนี้ต้องการ เฮ็ดให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณว่องไว และใจร้อนน้อยหนึ่ง บางช่วงของชีวิต มักจะมีหมู่สนิทที่เคยผูกพันกัน เป็นผู้ฮักหลัง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้ว่า ตอนชีวิตอายุยังน้อย ชีวิตอาจจะได้พบพ้อความทุกข์ยากลำบากในแต่ละช่วง เนื่องจากทางด้านครอบครัวของคนที่เกิดในวันนี้บ่ได้ร่ำรวย จึงเฮ็ดให้ชีวิตต้องได้ต่อสู้และดิ้นรนกับอุปสรรคกำลังที่เผชิญนั่น ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงเฮ็ดให้รู้วิชาการต่อสู้ในการใช้ชีวิตมาตั้งแต่อายุยังน้อย จึงเฮ็ดให้ชีวิตต้องได้เปรียบกับวันอื่นๆ ชีวิตของคนที่เกิดในวันนี้ก้าวเข้ามาสู่วัยกลางคนแล้ว ดวงชะตาจะพลิกผัน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากหลังมือจะกลายเป็นฝ่ามือ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินทอง เพราะอาศัยความสามารถของตนเอง สิ่งที่ติดตัวเขาโดยตลอดนั่นก็คือ เป็นคนที่มีบุญเก่าและมีเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครอง จึงเฮ็ดให้เป็นคนที่ดวงดีมาตั้งแต่เกิด เป็นคนที่มีโภคสมบัติในเรื่องของเงินของทอง คนที่เกิดในวันอาทิตย์นั่นมีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบื่อ ถูกรางวัลที่หนึ่ง ประสบผลสำเร็จและร่ำรวยในการใช้ชีวิต คนที่เกิดในวันนี้ดวงดีกว่าวันอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้เป็นคนที่มีบุญญาราศีอย่างแรงกล้าในเรื่องของความสำเร็จและความร่ำรวยพร้อมกันนั่น คนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม และในความโชคดีนั่นมักจะมีเรื่องบ่ดีมาเบียดเบียน มีกรรมบางอย่างที่ขัดขวางชีวิต เฮ็ดให้ชีวิตติดขัด เฮ็ดหยังทำหยังลงไปก็บ่ขึ้นบ่เกิน คนที่เกิดในวันนี้มีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน และนี่สี่เคล็ดลับ ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวยตั้งแต่อายุยังน้อย คนที่เกิดในวันอาทิตย์บ่เคยฮู้มาก่อน ถ้าว่าได้ลงฮู้ถึงเคล็ดลับแล้ว จะเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผันแน่นอน และถ้าว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เฮ็ดได้ในข้อต่อไปนี้ ชีวิตเฮ็ดหยังทำหยังลงไป ก็จะมีแต่ความสุข ความเจริญ ไขปิสสะหนา เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ จับขายสิ่งใดก็จะมีกำไรอย่างมหาศาล ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนแล้ว จากบ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยแน่นอน แบบบ่คาดคิดคาดฝันมาก่อน ลำดับต่อไปจงเฮ็ดจิตใจให้สบาย พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับในข้อที่1นั่นก็คือ การให้ทานย่อมเป็นที่ฮักที่พอใจของมหาชน ยิ่งทานยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี หลายคนคิดว่าบ่มีเงิน หมายความว่าให้ทานบ่ได้ คนที่คิดแบบนี้เป็นสิ่งที่ผิดมาโดยตลอด การให้ทาน ทานหยังก็ได้ ทานข้าวน้ำซ้ำปลาอาหาร เอิ้นว่าวัตถุสิ่งของ หรือสิ่งที่เฮาสละออกได้ เช่น การให้ความรู้ความสามารถ เป็นการช่วยเหลือคนอื่น การบริจาคเลือด ให้ชีวิตเป็นทาน บุญกุศลจะหนุนนำชีวิตของท่านดีขึ้นอย่างกับตาเห็น เฮ็ดให้ชีวิตร่ำรวย โภคสมบัติ บุญที่เฮาช่วยเหลือคนอื่นนั่น ตอนที่ตกทุกข์ได้ยาก บุญกุศลก็จะมาส่งผลให้เฮาประสบแต่ความสุข ความเจริญเช่นเดียวกัน เคล็ดลับในข้อที่2นั่นก็คือ การทำบุญ การปล่อยนกปล่อยปลา การปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ ควรคำนึงถึงสัตว์ที่จะปล่อย สัตว์ที่อยู่ในภัยอันตราย หรือควรซื้ออยู่ในตลาดที่กำลังจะถูกฆ่า บุญกุศลส่วนนี้เพื่อเฮ็ดให้สัตว์ที่อยู่ในอิสระในการใช้ชีวิต เฮ็ดให้การเงินการค้าขายได้ดี และจะมีอายุยืนยาวในการเป็นมนุษย์ และชีวิตจะมีอิสระ เคล็ดลับในข้อที่3นั่นก็คือ การรักษาศีลห้า ขอบอกเลยว่าสามารถเฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไปกลายเป็นคนที่ร่ำรวยและกลายเป็นเศรษฐีนั่นก็คือ การรักษาศีลห้าเป็นที่มาเหล่าเทพเทวดาเสิร์ชสู่และจะมีความเจริญรุ่งเรืองในโภคสมบัติ ในเรื่องของเงินของทอง จากดงไร้จะกลายเป็นดงดี จากบ่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล เคล็ดลับในข้อที่4นั่นก็คือ การอุปถัมภ์พ่อแม่ หรือการขอขมาลาโทษที่เคยล่วงเกินทัน ไขความลับข้อนี้ที่เฮ็ดให้คนธรรมดาทั่วไป กลายเป็นคนที่ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และเฮ็ดหยังก็บ่ติดขัด นั่นก็คือการขอขมาลาโทษ การอโหสิกรรมพ่อแม่ผู้ที่มีพระคุณ ความลับในข้อนี้จะเฮ็ดให้เป็นผู้ฮั่งตั้งมี เพราะฉะนั้นแล้วจึงขอขมาลาโทษอโหสิกรรมจากบิดามารดา ข้อนี้จะเฮ็ดให้ชีวิตเจริญ เฮ็ดให้ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทนแล้ว ฟังคลิปนี้จบ ให้พิมพ์คำว่าสาธุ แล้วกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ออกไป